ลองจินตนาการดูสิ ทุกวันผู้สูงอายุหลายล้านคนรับประทานชีสที่ชื่นชอบ โดยคิดว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และให้ความสบายใจ โดยไม่รู้เลยว่าแต่ละคำที่ทานเข้าไปอาจกระตุ้นความเสียหายต่อร่างกายอย่างเงียบๆความจริงคือไม่ใช่ชีสทุกชนิด ที่เป็นมิตร หลังอายุ หกสิบ บางชนิด อาจทำให้กระดูกอ่อนแอความจำพร่ามัวและเสี่ยงต่อหัวใจขณะที่บางชนิด ช่วยให้คุณแข็งแรงมีสติ และมีพลังงานคนส่วนใหญ่ ไม่เคยได้รับคำเตือนเกี่ยวกับอันตรายที่แท้จริง หรือประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในทางเดินชีสคุณพร้อมหรือยังที่จะค้นพบว่าชีสชนิดใดที่ดูแลคุณอย่าง งองเงียบๆและชนิดใดที่อาจเป็นภัยต่อสุขภาพของคุณ ถึงเวลารู้ความจริงที่อาจเปลี่ยนมื้ออาหารถัดไปของคุณและอนาคตของคุณ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอของเรา ในวิดีโอวันนี้เราขอเชิญคุณค้นพบสิ่งที่อาจสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อสุขภาพของคุณชีส สาม ชนิดที่ผู้สูงอายุควรเพิ่มในอาหารเพื่อเสริมสร้างร่างกายปรับปรุงความชัดเจน ทางจิตใจ และฟื้นฟูความมีชีวิตชีวาที่เวลามักพยายามพรากไปแต่เราจะพูดถึงชีส สาม ชนิดที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะแม้จะดูไร้เดียงสาคุ้นเคย หรือแม้แต่ให้ความสบายใจแต่ความจริงคือพวกมันอาจมีผลกระทบที่เงียบแต่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีอายุมากกว่า หกสิบ ปี บ่อยครั้งอาหารที่เราชื่นชอบตลอดชีวิตอาจกลายเป็นศัตรูที่ซ่อนอยู่เมื่อเราข้ามอายุหนึ่งร่างกายเปลี่ยนแปลงการเผาผลาญช้าลง และสิ่งที่เคยทนได้หรือแม้แต่เป็นประโยชน์ตอนนี้อาจรบกวนสุขภาพของหลอดเลือดกระดูกหรือแม้แต่ความจำของคุณและชีสใช่ส่วนผสมที่เราใช้ในสลัดแซนด์วิชหรือของว่าง ไม่ใช่ข้อยกเว้นบางชนิดเต็มไปด้วยโซเดียมไขมันอิ่มตัวและสารเติมแต่งที่อาจเพิ่มการอักเสบเพิ่มความดันโลหิต หรือแม้แต่เร่งการเสื่อมของความรู้ความเข้าใจหากบริโภคเป็นประจำดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องใส่ใจไม่ใช่เรื่องของการเลิกเพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณกิน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเลือกอย่างมีสติมีชีสอร่อยที่ไม่เพียงแต่ปลอดภัย แต่ยังบำรุงร่างกายของคุณอย่างชาญฉลาด ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อปรับปรุงสุขภาพหัวใจ และให้พลังงานที่มั่นคงและยาวนาน ดังนั้นหากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องนี้นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่จะทำเราอยู่ที่นี่เพื่อให้ข้อมูลที่มีค่าใช้งานได้จริงและที่สำคัญที่สุดคือปรับให้เหมาะกับช่วงชีวิตที่คุณอยู่ร่างกายจิตใจ และความเป็นอยู่ที่ดีของคุณสมควรได้รับตอนนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหา และพูดอย่างชัดเจน นี่คือชีส สาม ชนิดที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง หนึ่ง ชีสแปรรูปสำหรับทากับดักที่ซ่อนอยู่ พวกมันนุ่มครีมมี่และเมื่อได้ลิ้มรสอาจปลุกความทรงจำในวัยเด็กของคุณ ของว่าง หลังเลิกเรียนปิกนิกกับครอบครัวหรือช่วงเวลาที่คุณแค่ต้องการบางสิ่งที่ให้ความสบายใจแต่จงอย่าหลงกลโดยความคิดถึงชีสแปรรูปสำหรับทาพวกที่มาในกระปุกขวดหรือห่อในสี่เหลี่ยมพลาสติกเล็กๆ ไม่ใช่ชีสแท้พวกมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการอย่างหนักส่วนผสมทางเคมีของเศษนมคุณภาพต่ำสารเพิ่มความข้อนอสีสังเคราะห์สารกันบูดและปริมาณเกลือและไขมันอิ่มตัวที่น่าตกใจ โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันเป็นการเลียนแบบอาหารที่ปลอมตัวคิดค้นขึ้นเพื่ออยู่ ได้นานบนชั้นวางไม่ใช่เพื่อบำรุงร่างกายของคุณ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือพวกมันมักถูกนำเสนอว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรง่ายต่อการบริโภคและออกแบบมาสำหรับครอบครัวแต่ภายในร่างกายของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีพวกมันไม่เป็นมิตรเลยเมื่อเวลาผ่านไปอวัยวะของเราจะเริ่มสูญเสียประสิทธิภาพ ไตไม่กรองเหมือนเดิมการเผาผลาญช้าลง และการไหลเวียนต้องการการสนับสนุนมากขึ้น ในสถานการณ์นี้สารเติมแต่งทั่วไปในชีสเหล่านี้ โซเดียมฟอสเฟต อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่งตามรายงานของมูลนิธิโรคไตแห่งชาติ สารเติมแต่งนี้สร้างความเครียดอย่างเงียบๆต่อไต เร่งการเสื่อมของไตในผู้สูงอายุโดยไม่แสดงอาการทันที นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จำนวนมากยังมีไขมันทรานส์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเชื่อมโยงกับการเพิ่มของคอเลสเตอรอล แอล ดี เอล ไม่ดี การลดของ เอช ดี เอล ดี การอักเสบทั่วไปและความเสี่ยงที่สูงขึ้นของโรคหัวใจ และหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง และแม้ว่าเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม และรสชาติที่อ่อนโยนของพวกมันอาจหลอกลิ้นของคุณแต่ผลกระทบภายในของพวกมันก็ทำลายล้างในระยะยาว บางทีในตอนแรกคุณอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ความดันโลหิตสูงขึ้นความเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องความสับสน ทางจิตใจ หรือผลการตรวจสุขภาพที่ไม่คาดคิดแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ่งที่ดูเหมือนของว่างที่ไร้เดียงสาอาจจะค่อยส่งผลต่อความมีชีวิตชีวาของคุณในวัยนี้ร่างกายของคุณสมควรได้รับความเคารพสมควรได้รับโภชนาการที่แท้จริงอาหารที่สมบูรณ์ซึ่งสนับสนุนสุขภาพของคุณไม่ใช่สูตรที่สร้างขึ้นเพื่ออยู่ได้นานบนชั้นวางมากกว่าที่จะอยู่ในความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ สอง ชีสบลูรสชาติกูเม่กับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ชีสบลูนั้นโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นหนึ่งในชีสที่โดดเด่นที่สุดในโลกของอาหารรสเลิศรูปลักษณ์ที่เป็นลายหินอ่อนร่องรอยของเชื้อราที่แทรกซึม และรสชาติที่เข้มข้นลึกซึ้งทำให้ชีสชนิดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความซับซ้อนแต่ความหรูหราที่เห็นได้ชัดนี้กลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงที่เงียบสงัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีลายสีฟ้าพิเศษนี้เกิดจากเชื้อราเพนิซิลเลียม เพนิซิลิอัมซึ่งแม้จะกินได้แต่ก็ปล่อยสารเคมีอย่างฮิสตามีนและไทรามีนในร่างกายคนหนุ่มสาวสารเหล่านี้มักจะถูกเผาผลาญได้อย่างราบรื่น แต่ในผู้สูงอายุที่เอนไซม์ย่อยอาหารลดประสิทธิภาพลงตามวัยสารเหล่านี้ อาจคงอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาที่น่ากังวลต่าง ฮ่าฮ่า ผู้สูงอายุบางคนอาจมีความดันโลหิตพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วใจสั่นเวียนศีรษะรุนแรงหรือแม้แต่ปวดไมเกรนอย่างรุนแรงหลังจากรับประทานชีสบลูไปไม่นานโดยไม่รู้ว่าชิ้นเล็กๆนั้นเป็นสาเหตุ ในกรณีร้ายแรงอาการเหล่านี้อาจทำให้ต้องไปพบแพทย์ฉุกเฉินโดยไม่คาดคิด และนี่ไม่ใช่เรื่องร้ายที่สุดชีสบลูมักทำจากนมที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์และบ่มในระยะเวลานาน จึงเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับเชื้อแบคทีเรียลิสทีเรียโมโนไซโตจีเนส Listeria monocytogenes สำหรับระบบภูมิคุ้มกันของคนหนุ่มสาวนี่อาจแค่ทำให้ท้องอืดง่ายๆแต่สำหรับผู้สูงอายุลิสทีเรียอาจมีผลร้ายแรงเช่นการติดเชื้อรุนแรงติดเชื้อในกระแสเลือดเยื่อหุ้มสมองอักเสบและถึงขั้นเสียชีวิตได้มันคือศัตรูเงียบที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังมีปริมาณโซเดียมสูงอีกด้วยชีสบลูเพียงหนึ่งออนซ์อาจมีโซเดียมถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเป็นภาระเกินไปสำหรับหัวใจที่เสื่อมโทรม ซึ่งต้องเผชิญกับความดันโลหิตสูงคอเลสเตอรอลและหลอดเลือดแข็งตัวการผสมผสานระหว่างโซเดียมและไขมันอิ่มตัวทำให้ความหรูหรากูเมตนี้กลายเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพหัวใจโดยตรง ใช่ชีสบลูอาจดูเหมือนเป็นรสชาติที่หรูหราเป็นความสุขเล็กๆแต่ต้นทุนที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดจากซูเปอร์มาร์เก็ตแต่วัดจากความเสี่ยงที่สะสมอยู่ในร่างกายของคุณ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งข้างล่างนี้เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน สาม ครีมชีสผู้ทำลายอย่างนุ่มนวลและเงียบสงัด ครีมชีสเป็นเพื่อนเก่าที่อยู่ในตู้เย็นของหลายครัวเรือน เงียบๆสงบเสงี่ยม พร้อมเสิร์ฟเพื่อทาบบนขนมปังเบเกิลร้อนๆผสมในสูตรอาหารหรือเพิ่มเนื้อสัมผัสสนุกละมุนให้กับจานต่างๆแต่เบื้องหลังความไร้เดียงสานั้นกลับซ่อนภัยเงียบที่เรามักมองข้ามความนุ่มนวลที่ทำให้ครีมชีสน่ารับประทานนี้กลับมีโภชนาการที่น่ากังวลโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีซึ่งต้องดูแลทุกคำที่กินอย่างระมัดระวัง ครีมชีสมีไขมันอิ่มตัวสูงแต่มีสารอาหารจำเป็นต่ำจึงกลายเป็นอาหารที่ให้แคลอรี่ว่างเปล่าคือให้พลังงานสูงแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพน้อยการบริโภคเป็นประจำจะส่งเสริมไขมันในช่องท้องโดยเฉพาะซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาสุขภาพเช่นความต้านทานต่ออินซูลินการอักเสบเรื้อรังความเหนื่อยล้าต่อเนื่องและความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สอง และถ้าคุณเลือกแบบที่มีรสชาติผสมเพิ่มขึ้นสถานการณ์จะยิ่งแย่ลงไปอีกเพราะผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมีน้ำตาลซ่อนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่เสถียรส่งผลให้พลังงานผันผวนและส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนลิสทีเรียเพราะเนื้อสัมผัสที่นุ่มและชื้นครีมชีสจึงกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อแบคทีเรียอันตรายนี้หากถูกทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นแม้เพียงเวลาสั้นๆสำหรับผู้ใหญ่หนุ่มสาวนี่อาจแค่ทำให้ปวดท้องเล็กน้อยแต่สำหรับผู้สูงอายุลิสทีเรียอาจทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือในกรณีเลวร้ายที่สุดอาจถึงขั้นเสียชีวิต ครีมชีสไม่ได้ตะโกนอันตรายเหมือนอาหารแปรรูปที่มีการผลิตในโรงงานสูงแต่มันกระซิบอย่างนุ่มนวลในทุกคำที่กินและบางครั้งเสียงกระซิบนี้อันตรายยิ่งกว่าการตะโกนโชคดีที่ยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนใจชีสไม่ได้เป็นศัตรูของคุณเสมอไปยังมีพันธมิตรที่ทรงพลังอุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการและอร่อยที่คุณสามารถเชิญเข้ามาในจานของคุณได้อย่างมั่นใจ หนึ่ง ชีสแพะอ่อนโยนเติมพลังฟื้นฟูสุขภาพ ชีสแพะเป็นเสมือนอัญมณีเรียบง่ายในโลกของผลิตภัณฑ์นมที่มักถูกมองข้ามแต่กลับเปี่ยมไปด้วยประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีและต้องการดูแลสุขภาพโดยไม่ละทิ้งความสุขในการรับประทานอาหารอาจดูเหมือนอาหารธรรมดาไม่มีลูกเล่นแต่แท้จริงแล้วชีสแพะอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญที่ช่วยส่งเสริมการมีอายุยืนอย่างมีคุณภาพ ชีสชนิดนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของความนุ่มทั้งในรสชาติ และการย่อยมีแลคโตสน้อยกว่าชีสนมวัวอย่างชัดเจน และโปรตีนในชีสแพะก็แตกต่าง โดยสามารถย่อยได้ง่ายกว่าเหมาะสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัยที่ไม่ทำงานได้เต็มที่เหมือนในวัยหนุ่มสาวสำหรับใครที่รู้สึกไม่สบายท้องหลังรับประทานนมวัวชีสแพะจึงเป็นทางเลือกที่อร่อย และไม่ก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยโปรไบโอติกจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้ลำไส้มีสมดุล ส่งผลให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นอีก ทั้งยังมีวิตามินเอสังกะสี และซีลีเนียม ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารสำคัญต่อดวงตาสมอง และการปกป้องเซลล์แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือไขมันชนิดสายสั้น และสายกลาง ซึ่งไม่สะสม เป็นไขมันในร่างกายแต่กลับเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้ร่างกายกระฉับกระเฉงมีสมาธิและสดชื่นตลอดวัน การกินชีสแพะจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสารอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการเคารพตัวเอง เป็นเสมือนการเข้าใจธรรมชาติของวัยที่เราอยู่ไม่เพิ่มภาระให้ร่างกายแต่กลับคอย ช่วยประคองในแบบที่สมดุล ไม่มีสารกันเสียไม่มีส่วนผสมแปลกประหลาดมีเพียงความบริสุทธิ์ จากธรรมชาติที่เยียวยาได้อย่างแท้จริงชีสแพะไม่ได้พยายามทำให้ประทับใจด้วยเทคนิคสมัยใหม่ แต่กลับทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบๆนั่นคือการดูแลคุณ สอง ชีสสวิส ผู้พิทักษ์เงียบ ชีสสวิสไม่จำเป็นต้องสร้างความโดดเด่น ไม่หวือหวาไม่เรียกร้องความสนใจแต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้นกลับซ่อนพลังไว้มากมาย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการดูแลสุขภาพชีสสวิสมีเนื้อสัมผัสนุ่มรสชาติละมุน และรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์จากรูเล็กๆ ซึ่งนอกจากจะเพิ่มความอร่อยแล้ว ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ สิ่งแรกที่ควรรู้คือชีสสวิสมีปริมาณโซเดียมต่ำมาก เพียง ห้าสิบสี่ มิลลิกรัมต่อออนซ์ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ควบคุมความดันโลหิต หรือภาวะบวมน้ำ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นการควบคุมโซเดียมถือเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคหัวใจ และชีสสวิสตอบโจทย์ข้อนี้ได้อย่างดี อีกสิ่งที่น่าสนใจคือวิตามิน เค สอง ที่มีอยู่ในชีสสวิส ในปริมาณสูงวิตามินชนิดนี้ช่วยส่งแคลเซียมไปสู่กระดูกและป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปสะสมในหลอดเลือด ซึ่งอาจนำไปสู่ความแข็งตัวตีบแคบหรืออุดตันได้กลไกง่ายๆนี้เองที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรงและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดี และยังไม่หมดเท่านั้นชีสสวิสยังช่วยคงมวลกล้ามเนื้อด้วยโปรตีนคุณภาพสูง อีกทั้งในกระบวนการหมักยังเกิดสารต้านการอักเสบ ซึ่งมีส่วนช่วยลดอาการปวดข้อและเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายและระบบประสาทโดยรวม สรุปแล้วชีสสวิสเปรียบเหมือนผู้พิทักษ์เงียบๆไม่พูดมาก ไม่อวดเก่ง แต่กลับส่งเสริมสุขภาพจากภายในอย่างมั่นคง เป็นอาหาร ที่ให้เกียรติร่างกายของคุณทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อสนับสนุน และกลายเป็นเครื่องมืออัจฉริยะของการมีอายุยืนอย่างแข็งแรงสมดุล และมีความชัดเจนอย่างแท้จริงสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในโลกของชีส หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากพิมพ์เลข สอง ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉันตรงนี้ สาม เฟต้าภูมิปัญญาโบราณในเศษเล็กเศษน้อย ชีสเฟต้าด้วยเนื้อสัมผัสที่แตกเป็นชิ้นเล็ก และรสชาติที่กลมกล่อมเป็นมากกว่าแค่เครื่องเคียง ในสลัดเมดิเตอร์เรเนียนทั่วไปมันคือตัวเลือกที่ชาญฉลาดเปี่ยม ด้วยคุณค่าและเหมาะกับร่างกายที่ผ่านฤดูกาลแห่งชีวิตมาแล้วอย่างยาวนานผลิตด้วยนมแกะหรือนมแพะตามวิถีดั้งเดิมทำให้มีแลคโตสน้อยและย่อยง่ายกว่าชีสที่ผลิตจากนมวัว ซึ่งเหมาะกับผู้สูงวัยอย่างคุณสมพรที่เริ่มมีความไวด้านการย่อยอาหาร แต่คุณค่าของมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องการย่อยเฟต้ายังเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นยอด ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาความหนาแน่นของมวลกระดูกและป้องกันกระดูกหักนอกจากนี้ยัดงอุดม ด้วยวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งสำคัญต่อสมองพลังงานและการสร้างเม็ดเลือดแดง สารอาหารที่มีความสำคัญมากขึ้น เรื่อยๆเมื่อเราก้าวสู่วัยชรา และด้วยกระบวนการหมักในน้ำเกลือเฟต้าจึงมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกาย ซึ่งช่วยเสริมสุขภาพของลำไส้ระบบย่อยอาหารภูมิคุ้มกันอารมณ์ และแม้กระทั่งความแจ่มชัดของจิตใจ หนึ่งในจุดเด่นของเฟต้าคือแม้จะมีรสชาติเข้มข้น แต่ใช้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนรสชาติของจานอาหารได้ทันทีนั่นหมายความว่าคุณสามารถเพลิดเพลินกับรสชาติได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องโซเดียม โดยเฉพาะถ้าคุณล้างน้ำก่อน รับประทานก็จะช่วยลดปริมาณเกลือลงได้อีกเฟต้าคือภาพสะท้อนของการรับประทานอย่างมีสติและสมดุล เฟต้าเตือนใจเราว่าการแก่ลงอย่างมีคุณภาพ ไม่ได้แปลว่า เราต้องละทิ้งความอร่อยของอาหารแต่กลับหมายถึงการเลือกอย่างฉลาดเลือกรสชาติที่หล่อเลี้ยงร่างกายทำงานเพื่อเรา และยกระดับสุขภาพ โดยไม่เพิ่มภาระเฟต้าในแง่นี้ ไม่ได้เป็นแค่ชีส หากแต่คือการเฉลิมฉลองต่อสุขภาพความสมดุล และการเลือกสรรอย่างพิถีพิถัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในโลกแห่งรสชาติไปกับเรา การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับมากกว่าความอร่อย แต่มันคือเรื่องของการเลือกด้วยปัญญาการฟังเสียงของร่างกาย และการให้เกียรติต่อช่วงเวลาที่งดงามของชีวิต ด้วยอาหารที่บำรุง สนับสนุน และเติมพลังจากภายใน วันนี้เราพูดถึงชีสที่ควรหลีกเลี่ยง พวกชีสสเปรดแปรรูปชีสสีฟ้าที่ดูหรูหรา แต่แฝงความเสี่ยง และชีสครีมที่ดูไม่มีพิษภัย แต่ก็ไม่เหมาะกับสุขภาพ และเรายังได้เน้นย้ำถึงสามพันธมิตรอันทรงพลังได้แก่ความบริสุทธิ์ของชีสนมแพะคุณค่าต่อหัวใจจากชีสสวิส และพลังโปรไบโอติกจากเฟต้า ตอนนี้เราขอหันมาฟังคุณบ้างคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ที่ทำให้คุณประหลาดใจ คุณพร้อมจะปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรในอาหารของคุณบ้าง กรุณาคอมเมนต์สิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้และตั้งใจจะนำไปใช้จริง เราจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อ่านคำพูดของคุณ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณมีความหมายมาก และเป็นพลังให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆด้านสุขภาพ ให้กับคนที่เรารักเช่นคุณ